ครับขณะนี้ก็ได้เลิก ถึงเวลานะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านกำนันก็จะได้เป็นประธานเบิกเลิกจดเทียนชัยเพื่อ เปิดเบิกเลิก เพื่อ บวงสรวงนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน
โนสัพพะ
ครับชมอนุโมทนาสาธุไปร่วมกันนะครับ
จุดให้ครบ ทุกเล่มเลยครับท่าน อ้อมไปทางนี้ก็ได้ครับ เมื่อท่านกำนันจุด เทียนธูป เบื้องบนกระบะนมัสการ เจ้าหน้าที่นั้นจะแจกธูปหาง
ตามทางนี้ไปเห็นหน้า
เพื่อให้ท่านกำนันนั้นเป็นตัวแทนพวกเรา ปักเครื่องสังเวย
ครับ ท่านก็ได้จุดเทียนเบิกเลิกนะครับผม ทุกท่านอนุโมทนาไปด้วยกันสาธุสาธุไปร่วมกันนะครับ ท่านกำนันครับมาทางนี้ก็ได้ครับมาทางนี้ก็ได้มาตรงๆเลยครับ ไม่ถึง เดี๋ยวท้ายกล้องให้ โมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุ
โอมพุทโธสัพพัญญุติยาโน ธัมโมโรกุตโรวะโร สังโฆ มครภรัตโถ
ลำดับต่อไปเลยครับกำนัน เล่มต่อไปครับ
จะอิเจตังรัตนติยังเอตัสสานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัฏฐวาอันตรายาจนัสสันตุ สัพพโสที
เชิญครับเชิญครับ
ภวันตุเต
สาธุสาธุอนุโมทนากันครับผม
เดี๋ยวแจกธูปหางให้ท่านกำนัน เพื่อท่านกำนันจะเป็นประธาน แทนพวกเราปักเครื่องสังเวยเป็นคนแรก
ติดสาธุสาธุติดสาธุสาธุติดแล้วครับอนุโมทนาสาธุครับ ปักเลยครับปักด้าน
ท่านกำนันมายืนอยู่ด้านหน้าเลยครับ
หน้า ภาพด้านหน้า
อธิษฐานให้ดีด้วยความอุดมสมบูรณ์พูนสุขของท่านกำนันและครอบครัวและลูกบ้านที่อยู่ณที่ ตำบลเบิกไพรแห่งนี้โดยมีท่านกำนันนั้นเป็นตัวแทนในการปักเครื่องสังเวยเป็นคนแรกนะครับ
อนุโมทนาร่วมกันนะครับพี่พิมพ์
พอใจสิ่งไหนท่านกำนันปักได้เลยครับ
สาธุสาธุร่วมกันนะครับผม
ไปผมขอเรียนเชิญคุณนายระพีแหวนเพชรและครอบครัวจุดเทียนชัย นะครับที่ประพิธี ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เดี๋ยวคุณนายวิ่งมาแล้วข้างหลังเรา
คุณยุวเรศหุนหไทยและครอบครัวหุนหไทย จุดเทียนชัย และคุณขาวคุณเตียงฟักเขียว
คุณนายได้จุดเทียนชัยแล้วนะครับผมสาธุสาธุ
นะครับในนามต่างๆขออนุญาตเรียนเชิญผู้เป็นประธานหลักเป็นต้นเป็นประธานได้ร่วมในพิธีการบวงสรวง และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสมานมิตรคุณอรัญญาอุ่นมันกิจและครอบครัว
เอาสักสองภาพ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่กระปุกออมสินคุณสุขเนตรตรีพัชรทิพย์ ร่วมจุดเทียนชัยขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ประธานหลักนะครับได้ร่วมในพิธีการลำดับขั้นตอนการบวงสรวงเป็นสิริ
รออีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
สัพพะสิริมงคลยิ่งที่ผมได้อ่านชื่อรายนามของท่านเอาไว้
อ้อมทางนี้ได้ไหมครับพ่อพามครับ
และร่วมพิธีการบวงสรวงที่โหราจารย์พราหมณ์ท่านได้บอกกล่าวเอาไว้ นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ
สาธุสาธุครับสาธุสาธุ แบบนั้นไม่เป็นไรแบบนี้ นี่เอาหน่อยนะ จุดทูป
กับก็จะมีรายนามของผู้เป็นประธานหลักต่อจากท่านกำนันพิเชษฐ์ศรีประเสริฐแล้วนะครับก็จะมีคุณพิชาติคุณประภาพันธ์โอภาสพานิชยกุลและครอบครัว นะครับคุณณรงค์ศักดิ์คุณสายใจเหมือนแก้วจินดาคุณนายรพีแหวนเพชรและครอบครัว
ไปทางนู้นไปทางนู้นเห็นหน้า
คุณปราโมทเชยแสงคุณยุวเรศหุนหไทยคุณหไทยและครอบครัวคุณหไทย และครอบครัวทัศนาแท้ และคุณขาวคุณเตียงฟักเขียวคุณสมานมิตรคุณอรัญญาอุ่นมันจิตและครอบครัวคุณแม่กระปุกออมสินคุณสุขเนตรตรีพัชรทิพย์นะครับเป็นผู้เป็นตัวแทนของ
ไปเลยไปเลย
พี่น้องท่านสาธุชนทุกท่านนะครับได้เข้าร่วมในพิธีการบวงสรวงนะครับแล้วก็ได้นำธูปนะครับปักในส่วนของนะครับสิ่งของต่างๆที่เรานำมาบวงสรวงเหล่าเทพเทวดาที่พราหมณ์โหราจารย์ได้บอกกล่าวเมื่อสักครู่นี้
มอส นี่ ครบยังจุดหมดยังหมดแล้วหมดแล้วรีบปักจุดเลย
หลวงพ่อพระครูบดีกามานะธนิสโรพอแล้วใช่ไหมครับ
รายชื่อ ประกาศไหมครับ พ่อพามครับ ประกาศไหม โอเคครับ เห็นที่ ขอถ่ายภาพหน่อยนะครับขอถ่ายภาพ
เดี๋ยวส่วนสายตินในเต็นท์ท่านไม่ต้องกลัวนะท่านโดนกันก็ถือว่าเราอยู่ในประรำพิธีแล้วนะคุณแม่นะเราอยู่ในประรำพิธีแล้วกับนมัสการถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อดร.พระครูวิบูลย์กิจสุนทร
ได้ครับได้
ท่านเจ้าคณะอำเภอจอมบึงแล้วก็เมตตานั่งปกอธิษฐานด้วยหลวงพ่อวันนี้นะครับ
เชิญเลยครับ เชิญเข้ามาครับ ครับ3ครับ1 2 3รูปหนึ่งครับ1 2 3ไม่ใช่ครับ ครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับผมเชิญที่โต๊ะรับรองเลยครับผม โต๊ะรับรองครับ ครับตำรวจครับ ถ่ายภาพ ขอถ่ายภาพหน่อยครับเดี๋ยวมุมนี้ครับมุมนี้
ตอนนี้ท่านกำนันพร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติ
พร้อมยัง
ได้เป็นตัวแทนพวกเรา
ครับนี่ประธาน
นั้นจุดเทียนทองธูปณโรง
ฝ่ายเจ้าภาพอีกท่านหนึ่งนะครับ 1 2 3
ราชพิธี
ครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ
ต่อจากนี้ข้าพเจ้าโหรามหาบัณฑิตจะขอประกอบพิธีกรรม บูชาพระพุทธคุณ
อวิคิตติตาบริตังทะนัน ตุ สักเกกาเมจรูเปกิริสิขระตะเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเทจคาเมตะรุวนะคาเนเควัตถุมหิเค เต ภุมมาจายันตุเทวาชระธระวิสเม ยักขคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาธโเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโรอะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนการโรอะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุร่วม
วันทิโต จริยปาพังเมตสกริยสัพพินทยายัง สัพพโทสังวินาสันติติสิริเทมเอยาวิโยเทยามัง มะเหสุรังปะทวสังวิสุทธเทเวสัมโพธิทิพยะสังธรรมันตุมารสิทธิประสิทธิเม ประสิทธิเม โอมพระพรูพระธรณีเจ้าคงภารีตังปริยปรณาโคปทวียปริภารโตสุขสัมปติสัมปทา
ครับชมอนุโมทนาร่วมกันนะครับทุกที่ทุกสถานที่ ได้บุญได้กุศลร่วมกันไปนะครับ สาธ
ปุริมัติสังภะกราโทจะมหาราชาติสัมเหอนุรักขตุอาโรคเยนะสุเขนะจา
ุสาธุ ครับท่านเจ้าวาดได้ทำพิธีเททอง
อาทโมยัสมิงคัมภโภจะมหาราชาติสาภาเขเตปิตุเหอนุรักขตุอาโรคเยนะ
ผสมทองเหลืองลงไปแล้วนะครับพี่เพื่อน เพื่อไปบรรจุทอง ที่ เป็นเบ้าหลอมนะครับ อนุโมทนาร่วมกันกับหลวงพ่อด้วยนะครับ สาธุสาธุครับ
โภจะมหาราชา
ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านที่เตาหลอมนะครับพี่เพื่อน
สาภาเกเตปิตุเหอนุรักขตุอาโรคเยนะสุเขนะจา
ช่างได้ทำเอาทองแผ่นหรือว่าเป็นเนื้อทองเหลืองมาหลอมเหลวเป็นน้ำเพื่อจะนำไปเท
ภารติสมิงเทวาจะมหาราชาติสาภาเขเตปิตุเหอนุรักขตุ
ขึ้น บนแม่พิมพ์แป้นพิมพ์นะครับพี่เพื่อน
อาโรคเยนะสุเขนะจา ปัจจิมัสมิงวิรูปักโขจะมหาวิษณุ
กายานันนันทิวันตนวย
พร ซึ่งเป็นนายละพีแหวนเพชรผู้เป็นเจ้าภาพหลักเป็นประธาน
วันตะวันวิชัย โห
กำลังทำพิธีเททอง
หิชยานตุนชยมานกันเลยอปลานจิตตัมปานลันเตสีเสปันตเวปวน อภิเสเสสามปัมพวนทานนางานสามปันตวันพมรสันติสุนังสันตัง
ราณีสุวิชัยและครอบครัวคุณภูวเมธสิริโชติรมคุณพิมรดาสิริโชติรมเป็นเจ้าภาพ ดีสมบูรณ์ทั้งหลายเพราะว่าประจักษ์แก่ใจคนทั้งหลายไปแก้บนไปกราบไหว้ ไปตั้งความปรารถนากับหลวงพ่อก็ล้วนสำเร็จสำเร็จแล้วก็ด้วยอานุภาพ ของหลวงพ่อก็ยังประโยชน์ให้เกิดในพระศาสนาเกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านเกิดเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดดีที่สุดเกิดเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดดีที่สุด ดังนั้น ความ